ในโอกาสนี้มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัน เพื่อเตือนสติ นะเพื่อเตือนจิตนะ ของกัลยาณมิตรนะทั้งหลายนะในฐานะ ผู้ที่เกิดมาร่วมทุกข์ร่วมสุข ในสังสารวัฏนี้นะ เพราะว่าธรรมะบรรยาย แม้จะสั้นๆนะ ถ้ามีการโยนิโสมนสิการเนี่ยก็มีโอกาส ที่จะถ่ายถอน ความเป็นตัวเป็นตน เพื่อจะออกจากสังสารวัฏนะที่เรา ท่องเที่ยวกันมา นานนับ ไม่ถ้วน นะ คือพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าโลกนี้ นะมีแต่ความทุกข์นะ มีแต่ทุกข์ที่เกิด นะทุกข์ที่ตั้งอยู่และทุกข์ที่ดับไป ไม่มีสิ่งอื่นเลย ดังนั้นใครพยายามที่จะหนีทุกข์ นะบุคคลนั้นก็จะยิ่งเพิ่มทุกข์ นะเพราะการหนีทุกข์ นะมันหนีไม่ได้ เพราะโลกนี้มีแต่ความทุกข์เพราะนั้นไม่ต้องพยายามหนีทุกข์มันจะเป็นการเพิ่มทุกข์มากขึ้น ส่วนบุคคลใดเนี่ยที่เรียนรู้ทุกข์นะจะพบทางออกของทุกข์ และจะพ้นทุกข์ ในที่สุด นะดังนั้นหลักอริยสัจสี่เนี่ยสี่ประการก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระองค์เลยตรัสว่าทุกข์เนี่ยให้กำหนดรู้ นะ เมื่อกำหนดรู้ทุกข์นะ อย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจในสิ่งที่ว่าเหตุเกิดของทุกข์ก็คือสมุทัย นะ เมื่อเข้าใจสมุทัยอย่างแจ่มแจ้ง นะ นิโรธคือความดับทุกข์ แล้วก็มรรคนะ หนทางปฏิบัตินะ ให้ถึงความดับสิ้นทุกข์เนี่ยนะก็จะปรากฏนะสองสี สีองค์อันประเสริฐนะที่เรียกว่าอริยสัจสี่นะ ดังนั้นทุกข์ ให้กำหนดรู้ นะเหตุเกิดของทุกข์นะพระองค์ให้ละ ความดับทุกข์ ทำให้แจ้ง และก็หนทางแห่งการดับทุกข์ ต้องทำให้เจริญ นะ นี่คืออริยสัจทั้งสี่นะความประเสริฐอันสี่ประการเนี่ยซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นสิ่ง นะที่ผู้ได้ความเป็นผู้ที่ได้ความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะต้อง มารู้แจ้งเป็นเป็นสิ่งแรกนะพระองค์ตรัสในพระสูตรว่านะ นะภิกษุทั้งหลายเนี่ยถ้าไฟกำลังไหม้เสื้อผ้าหรือไหม้ผมของเธอเนี่ย เธอจะทำอย่างไร นะเหล่าสาวกก็ได้กราบทูลว่านะก็จะใช้ความพยายามความเพียร ความอุตสาหะ นะ ที่มีทั้งหมด นะ เพื่อจะดับไฟนะที่เสื้อผ้าและที่ศีรษะนั้นเสีย เป็นประการแรก นะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าอย่าเลยนะเธออย่าใช้ความเพียรความพยายามความอุตสาหะอันแรงกล้าที่มี นะ ไปดับไฟที่กำลังไหม้ผมหรือศีรษะของเธอเลย ให้ใช้ความเพียรความพยายามความอุตสาหะทั้งหมดที่มี มารู้แจ้งในความจริงอันประเสริฐสี่ประการซะก่อน นั่นคือรู้แจ้งในเรื่องของทุกข์ รู้แจ้งในเรื่องของเหตุให้เกิดทุกข์ รู้แจ้งในเรื่องของความดับทุกข์และรู้แจ้งในเรื่องของหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ เพราะมิฉะนั้นนะ เธอยังจะต้องนะไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างไม่จบไม่สิ้นนะนี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสเอาไว้นะ เพราะฉะนั้น พระองค์ย้ำว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ นะเพราะนั้นใครพยายามหนีทุกข์ จะยิ่งเพิ่มทุกข์ ส่วนบุคคลใดที่เข้ามาเรียนรู้ทุกข์นะจะพบทางออกของทุกข์ และพ้นจากทุกข์ในที่สุดได้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไป นะและที่สำคัญ นะขอให้กดติดตามด้วยครับ